การเร่งความเร็วของเส้นเวลา สู่การบูรณาการจิตสำนึก ที่สูงขึ้นและโลกใหม่ ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเส้นเวลาของโลก ส่งผลให้เกิด การเร่งความเร็วของแรงผลักดันโมเมนตัม ของการเปลี่ยนแปลงพลังงานของดาวเคราะห์ นี้ที่กำลังกระตุ้นระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นซึ่งเรียกว่า จิตสำนึกแห่งตัวตนที่สูงส่ง Higher Self Consciousness ทำให้เกิดการบูรณาการรหัสแห่งแสงจากพระเจ้าต้นกำเนิด ผลก็คือ บุคคลที่กำลังยกระดับ กำลังวิวัฒนาการไปสู่สภาวะความเป็นอยู่ที่สูงขึ้น พร้อมด้วยความสามารถที่เพิ่มพูนและการเชื่อมต่อที่มากขึ้นกับแง่มุม ที่หลากมิติ ของการดำรงอยู่ การเปลี่ยนแปลงนี้ จะปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นในความเป็นจริงทางกายภาพในไม่ช้า บนเส้นทางแห่งการยกระดับ บุคคลที่กำลังยกระดับ มุ่งเน้นไปที่การเยียวยาตนเอง และการทวงคืนพลังอำนาจจากกรรมในอดีต รวมถึงแบบแผนและความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพโดยธรรมชาติ สิ่งนี้ เร่งการเติบโตไปสู่อาณาจักรที่สูงขึ้นและพลังงานสากล starseed ผู้มีจิตวิญญาณ จากดวงดาวมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้แปรเปลี่ยนพลังงาน โดยการรักษาระดับคลื่นความถี่สูง เพื่อเปลี่ยนรูปแบบพลังงานเชิงลบและกรรมของบรรพบุรุษผ่านแสงสว่างที่ขยายตัวของพวกเขา จิตวิญญาณที่วิวัฒนาการแล้วเหล่านี้ จงใจมาจุติในสายเลือดบรรพบุรุษ ที่มีกรรมเชิงลบที่สำคัญ เพื่อชำระล้างปลดปล่อยเยียวยายกระดับ และทำให้สายเลือดของตนบริสุทธิ์ เพื่อเป็นรากฐานสำหรับระบบนำทางใหม่สำหรับโลกใหม่ ในช่วงเวลาที่ท้าทายเมื่อสิ่งต่างๆดูเหมือนจะโกลาหล บ่อยครั้ง มันเป็นสัญญาณของการชำระล้างพลังงานเก่าเพื่อสร้างพื้นที่ ภายในสำหรับการจัดตำแหน่ง Alignment ที่มีแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น จะมีการปรากฏผลของการสำแดง manifestation ในอาณาจักรทางกายภาพมากขึ้น เนื่องจากจิตสำนึกส่วนรวม Collective Consciousness ได้เปิดรับความเป็นจริงนี้อย่างมีสติ ความพยายามของเหล่า starseed นั้นมีลักษณะเฉพาะคือ ความมีอธิปไตยแห่งตน ความภักดีต่อการสร้างสรรค์ จากแหล่งกำเนิดแสง ความอดทน ความภาคเพียร การมีสมาธิจดจ่อ ความภักดี การอุทิศตน การเชื่อมต่อกับตนเอง วินัยในตนเอง และการตระหนักรู้ในตนเอง ทั้งหมดนี้มีบทบาทสำคัญและลึกซึ้งในการมาถึงจุดนี้ กลุ่มผู้ร่วมยกระดับ The Ascension Collective มุ่งมั่นที่จะเติบโตให้พ้นจากวิธีคิดแบบเก่าและล้าสมัย สำหรับความร่วมมือในการยกระดับครั้งนี้ การยกระดับจิตสำนึก ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของเรา การปลดปล่อย ปลดล็อก แง่มุมที่หลากหลายมิตินั้น มีศูนย์กลางอยู่ที่หัวใจ นำไปสู่ความรู้สึกของการเป็นพหุมิติ ที่เพิ่มพูนและขยายตัวมากขึ้นในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา การปลดล็อกนี้จะขับเคลื่อนกลุ่มส่วนรวมไปสู่ระดับใหม่ของการตระหนักรู้ โดยมีหัวใจทำหน้าที่เป็นประตูสู่การรับข้อมูลใหม่และรหัสแสง Light Code โดยตรงจากต้นกำเนิด สภาวะที่สูงขึ้นนี้จะกระตุ้นให้เกิดความเข้าใจเชิงลึก การหยั่งรู้ การมองเห็น และความสามารถทางโทรจิตที่เพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากภายใน ผ่านการฝึกฝน ความรักตนเอง Self Love และการยอมรับตนเอง ซึ่งเผยให้เห็นความกระจ่างใสภายในและแก่นแท้ที่แท้จริง โดยการพัฒนาพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ของความมีคุณค่าในตนเอง และการยอมรับแสงสว่างที่มีมาแต่กำเนิดของคุณ คุณกำลังปูทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก การส่งผ่านพลังงานของดาวเคราะห์นี้ มีศักยภาพที่จะกระตุ้นระดับการตื่นรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสำหรับดวงวิญญาณ ที่พร้อมจะยอมรับความจริงสากล มันทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจให้เชื่อมต่อใหม่อีกครั้ง และ เปิดตนเองเพื่อรับรหัสใหม่ของจิตสำนึก การขยายตัวในการเกิดใหม่ ของคุณเมื่อการเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นขึ้น จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นด้วยงานภายในและการเปลี่ยนแปลงที่คุณเคยประสบมาก่อน การค้นพบแสงสว่างและความรักภายในตัวตนใหม่ของคุณเปรียบเหมือนนักสำรวจที่กำลังนำทางในดินแดนที่ไม่เคยมีใครรู้จัก จิตวิญญาณของคุณได้รวบรวมพลังงานวิวัฒนาการจากความเชื่อและรูปแบบเก่าๆ เพื่อหล่อเลี้ยงตัวตนเวอร์ชั่นใหม่ของคุณ ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ถือเป็นการเกิดใหม่ที่สำคัญ ที่ซึ่งสิ่งใหม่ๆถือกำเนิดขึ้นจากสิ่งที่เคยเป็น ขณะที่คุณก้าวเข้าสู่ช่วงต่อไปของชีวิตแห่งการยกระดับ จงวางใจในความแข็งแกร่งที่เพิ่มพูนและความมั่นใจในตนเอง ที่เปลี่ยนไปนี้ ใคร่ครวญถึงความก้าวหน้าของคุณและยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่คุณได้ผ่านมา เฉลิมฉลองบทต่อไปนี้ที่ซึ่งแนวคิดที่สูงขึ้น การเชื่อมต่อความสัมพันธ์และทางเลือกในการดำเนินชีวิตของคุณ สนับสนุนการยกระดับของคุณอย่างเต็มที่ เมื่อคุณสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงและเป้าหมายของคุณ พลังเสริมหลายมิติ จะเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่คุณต้องการจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายในสภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้นนี้ ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบหรือเครียด แต่คุณจะพบว่าตนเองทำงานด้วยความกระตือรือร้นและความสุข ความพยายามที่คุณทุ่มเท ลงไปไม่รู้สึกเหมือนเป็นงานหนัก แต่เหมือนเป็นการแสดงออกถึงแก่นแท้ที่แท้จริงของคุณอย่างมีความสุข การอยู่ในสภาวะสอดคล้อง ช่วยให้คุณเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงที่สุด โดยไม่ต้องขอโทษหรือปิดบัง คุณมีอิสระที่จะแสดงออกอย่างเต็มที่และสมบูรณ์ โดยไม่ได้รับผลกระทบจากความสงสัยในตนเองหรือความกลัว ทุกสิ่งเข้าที่เข้าทางอย่างเป็นธรรมชาติ และคุณจะพบว่าตนเอง อยู่ในสภาวะแห่งกระแสที่สอดคล้องลงตัว ที่ซึ่งโอกาสและพรต่างๆเข้ามาหาคุณโดยไม่ต้องดิ้นรน ในสภาวะแห่งความสอดคล้องนี้ การดำรงอยู่อย่างเต็มที่ในปัจจุบันและซื่อสัตย์ต่อตนเองกลายเป็นเรื่องง่ายดาย คุณจะไม่รู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรเกินตัวหรือทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อพิสูจน์คุณค่าของคุณอีกต่อไป แต่คุณจะตระหนักถึงความงดงามของการเป็นอยู่ just being ของการใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะและการยอมรับธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ การอยู่ในสภาวะสอดคล้องในพลังงานของโลกใหม่ มอบสิทธิพิเศษให้แก่ผู้ที่กำลังยกระดับในชีวิตอย่างแท้จริงด้วยความง่ายดาย และสง่างามมากขึ้น มันช่วยให้พวกเขายอมรับชีวิตว่าเป็นการแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงอย่างมีความสุข ที่ซึ่งทุกสิ่งที่จำเป็นจะหาทางมาถึงอย่างง่ายดาย ด้วยความรักและการอุทิศตนในบริการเพื่อการยกระดับ แรงบันดาลใจจากแหล่งกำเนิดโดย ผู้ทำงานแห่งแสงเพื่อการยกระดับ Ascension lightworker บทนี้อธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเส้นเวลาโลกที่กำลังเร่งกระบวนการยกระดับทางจิตวิญญาณ ascension กระตุ้นให้เกิดการตื่นรู้ของจิตสำนึกที่สูงขึ้นและการรับรหัสแสงจากต้นกำเนิด ผู้คนโดยเฉพาะ starseed กำลังมีบทบาทสำคัญในการเยียวยากรรมเก่าของตนเองและบรรพบุรุษ และแปรเปลี่ยนพลังงานลบเพื่อสร้างรากฐานใหม่ ให้โลกใหม่ การเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มต้นจากภายในโดยเน้นความสำคัญของความรัก และการยอมรับตนเอง ซึ่งจะนำไปสู่การปลดล็อกศักยภาพและมิติที่สูงขึ้นผ่านศูนย์กลางที่หัวใจ เมื่อบุคคลสามารถปรับตนเองให้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงและเป้าหมายทางจิตวิญญาณ จะเกิดสภาวะ พลังเสริมหลากมิติ ที่ทำให้การดำเนินชีวิต การทำงานและการได้รับสิ่งที่ต้องการเป็นไปอย่างง่ายดายราบรื่นเปี่ยมด้วยความสุข และเป็นธรรมชาติในพลังงานของโลกใหม่ เมื่อคุณสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงและเป้าหมายของคุณ พลังเสริมหลากมิติจะเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่คุณต้องการจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย
ยิ่งใหญ่
ขอขอบคุณหัวใจทุกดวงที่สนับสนุน Fifth Element ด้วยดีเสมอมานะครับ
จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดังใจคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ
ทั้งผู้ฟังที่น่ารักและผู้สนับสนุนทุกท่าน ไม่ว่าจะเปิดเผยตัวหรือไม่ก็ตาม
วางตัวตนไว้
ทุกกำลังใจ
ล้อมรวมเป็น
ค้ำจุนให้เราได้สร้างสรรค์ต่อไป
สวัสดี
ขอบคุณจริงๆครับผม
รับสู่มิติ
ขอให้พลังแห่งความรัก แสงสว่าง และความสมบูรณ์ จงนำพาสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิตทุกท่านนะครับ
ภายใน ยกระดับจิต
และรายละเอียดการสนับสนุน สามารถดูได้ที่ description ด้านล่างขอบคุณครับ
สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จากวัดเอ็ด แด่ Lightworkers